เอาละครับช่วงสุดท้ายแล้วแหมแป๊บแป๊บเวลาก็จะหมดอีกละ
ค่ะ
ค่ะ
มียังเหลืออะไรมั้งเนี่ย
ต่างประเทศเลยค่ะ
มีนะมีนะ
เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนบอกว่าเคยดูในภาพยนตร์คือสะพานเนี่ยอยู่ดีๆก็เขาเรียกว่าสายเคเบิลขาดพึ่ง
ครับ อืม
แล้วคนกำลังข้ามสะพานเนี่ยเยอะมากๆเหตุเกิดที่เวียดนามคุณผู้ชม
ครับ
คือมันเป็นจังหวะที่คนเดินผ่านสะพานเนี่ยเพราะว่าเป็นการแห่ศพเพื่อนำไปฝังในสุสานแล้วเนี่ยเป็น
นี่โอ้
อุ้ย
คลิป
น่าตกใจมาก
ถ่ายได้พอดี ซึ่งคนถ่ายก็ตกลงไปด้วยไงคะภาพเลยเป็นแบบนี้ดูอีกทีนึงนะคะคุณผู้ชมนะคะคือสะพานนี้เป็นสะพานแขวนนะคะอยู่ในจังหวัดไลซอทางเหนือของเวียดนาม
โอ้
ค่ะ
นะคะกำลังเคลื่อนย้ายศพกันเลยทีเดียวคนก็คงอยู่บนสะพานเยอะหลายสิบคนเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีศพด้วยแล้วพอไปถึงนะคะกลางสะพานปรากฏว่าสายเคเบิลของสะพานฉีกขาดค่ะ
ห้า
ค่ะ
ชาวบ้านก็ตกใจพลัดตกลงไปทั้งหมดเลยความสูงของสะพานนะคะกระแทกกับพื้นน้ำเนี่ย20 เมตรเลยทีเดียว
โอ้โห
ไม่ใช่มีน้ำธรรมดาเป็นธารหินค่ะ
โอ้โห
โขดหินเต็มไปหมดส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยนะคะ8รายบาดเจ็บเกือบ40รายเกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ต้องกำลังสอบสวนหาสาเหตุกันต่อไปว่าทำไมสายเคเบิลถึงขาดลงได้นะคะ
ค่ะ
โอ
คลิป้นี้แพร่อยู่ในโลกโซเชียล
โอ้
โอ้ เนี่ยนะคะกล้องจับภาพไม่ได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ นะคะ
อื้อหือ
ก็เป็นเหตุสะเทือนใจนิดนึงนะคะขนาดศพอยู่ในโรงเนี่ยยังตกใจลุกขึ้นมาว่ายน้ำหนีเลยนะ
อืมค่ะ
นั่นไงอื
ว่ากันไป
ม
ค่ะ
ฮะ
ระมัดระวังสะพานนะช่วงก่อนบ้านเราก็มีสะพานในหลายๆจังหวัด
ใช่ใช่จำ เออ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 
ที่อยุธยาอะไรบ้างเนี่ยที่มันขาดแล้วก็พังคลืนลงมาตรวจสอบกันนิดนึงนะคะช่วงนี้สะพานที่เป็นลวดขึงแบบนี้นะคะหรือว่าสะพานแขวนต่างๆนานาก็ซ่อมกันนิดนึงนะคะอย่าปล่อยให้เราใช้เพลินนะคะอาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาได้
อืมอืม เออ ใช่อ่ะดูต่างประเทศแล้วก็มาเปรียบเทียบกับบ้านเรานะอัน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไหนที่มันบกพร่องหรือว่ามันชำรุดก็ไปซ่อมๆกันนิดหนึ่งก็แล้วกันไม่อยากให้เกิดเหตุแล้วก็ค่อยมาว่ากันทีหลังนะฮะ กลุ่มผู้ประท้วงนี่ในต่างประเทศก็มีเหมือนกันไม่ใช่เฉพาะบ้านเราเวเนซุเอลาครับเขาก็เริ่มไปปิดถนนสายสำคัญสำคัญในเมืองหลวงกันแล้วเพื่อกดดันประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรให้รับผิดชอบความผิดพลาดในการแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจในประเทศครับ กลุ่มผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐบาลเวเนซุเอลาครับได้นำเอารั้วเหล็กแล้วก็สิ่งกีดขวางเนี่ยมาสร้างเป็นแนว barrier ปิดกั้นถนนสายสำคัญในกรุงคารากัสขณะที่ตำรวจปราบจราจรก็ตั้งแนวรุกคืบเข้าไปเพื่อรื้อถอนสิ่งกีดขวางแต่ยังไม่มีการรายงานว่ามีการปะทะกันแต่อย่างใดนะฮะวิกฤตในเมืองเนี่ยนะฮะตึงเครียดแล้วก็เลวร้ายที่สุดนะครับนับตั้งแต่สิ้นสุดของยุคประธานาธิบดีฮูโกชาเวสซึ่งถึงแก่อสัญกรรมไปเมื่อปีที่แล้วก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละจากการชุมนุมที่มีฝ่ายค้านเป็นแกนนำแล้วก็มีนักศึกษาเนี่ยมาร่วมเป็นจำนวนมากครับเพื่อต้องการแสดงความไม่พอใจต่อการบริหารประเทศของประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโร ซึ่งผู้ชุมนุมมองว่าล้มเหลวในนโยบายเศรษฐกิจที่มีการควบคุมแล้วก็กักตุนสินค้าเนี่ยมากเกินไป แล้วก็มาตรการรักษาความปลอดภัยในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินของประชาชนที่เขาบอกว่าไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะฮะ
อืม
ผลจากการสลายการชุมนุมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 13 ศพ แล้วก็บาดเจ็บ 130 คน แต่ว่าแนวโน้มเนี่ยเห็นบอกว่า ทางนาย เลโอโปโดโลเปสนะครับซึ่งได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำแม้ว่าจะเชิญชวนทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้มาร่วมประชุมวางแผนยุทธศาสตร์การแก้ไขสถานการณ์การแต่ว่านายเอนริเก้ คาปิเรสนะครับผู้นำฝ่ายค้านก็ยืนยันว่ายังไงก็จะไม่เข้าร่วมก็ยังตึงเครียดกันอยู่กับความเห็นที่ไม่ตรงกันแล้วก็นำไปสู่การชุมนุมแล้วอาจจะมีการปะทะกันนะฮะ
ค่ะ
ค่ะนี่นะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศส่วนบ้านเรานั้นก็ยังมีนะคะเหตุการณ์อีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายๆจังหวัดรวม
ค่ะ
ครับ
ไปถึงเรื่องราวของศาลอาญารัชดาด้วยนะคะก็มีการเลื่อนฟังคำพิพากษาเรื่องราวต่างๆออกมาด้วยนะคะเดี๋ยวไปตามกันได้ในคุยข่าวรอบวันค่ะ
ครับ
ศาลอาญารัชดาเลื่อนฟังคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญา2เป็นโจทยื่นฟ้องนายประชาโพพิพัฒน์หรือกำนันเสียผู้กว้างขวางในจังหวัดกาญจนบุรีและอดีตสสกาญจนบุรีพรรคประชาธิปัตย์พร้อมบุคคลใกล้ชิดเป็นจำเลยที่ 1-4 ในความผิดฐานร่วมกันหัวประมูลหลายโครงการก่อสร้างในจังหวัดโดยคดีนี้ศาลชั้นต้นได้พิพากษาให้จำคุกกำนันเสียจำเลยที่ 1 เป็นเวลา 5 ปี ส่วนจำเลยที่ 2-4 จำคุกคนละ 4 ปีฐานเป็นอ้างยี่ต่อมาศาลอุทธรณ์พิพากษากลับให้ยกฟ้องจำเลยทั้งหมดอัยการโจทก์จึงยื่นขอให้ศาลฎีกาพิพากษาลงโทษพวกจำเลยด้วย เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบสภาพศพนายดำรงสดสอนอายุ 62 ปีที่แต่งกายด้วยชุดรปภ.เสียชีวิตในลักษณะคร่อมรถจักรยานยนต์ฝ่ามือทั้งสองข้างเกร็งบริเวณหน้าวัดใหม่สุวพันธ์หมู่ที่ 4 ถนนเลียบคลองแอน 34 ตำบลคลอง 4 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีซึ่งจากการตรวจสอบไม่พบบาดแผลตามร่างกายแต่อย่างใดเจ้าหน้าที่จึงคาดว่านายดำรงเกิดอาการโรคหัวใจกำเริบจนรถจักรยานยนต์ล้มแต่ไม่มีผู้ใดมาพบเห็นจึงเสียชีวิตในเวลาต่อมา ชาวบ้านในพื้นที่ 3 ตำบลของอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสร้องเรียนสื่อมวลชนหลังประสบปัญหาถนนสายบ้านสามแยกซึ่งมีระยะทางยาวประมาณ 16 กิโลเมตรชำรุดเสียหายเป็นหลุมเป็นบ่อทำให้ชาวบ้านและนักเรียนที่จำเป็นต้องสัญจรผ่านถนนเส้นนี้ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากและต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่มานานกว่า 10 ปีแล้วจึงอยากวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วน จังหวัดกระบี่เตรียมประกาศพื้นที่ประสบภัยแล้งทั้ง 8 อำเภอรวม 42 ตำบล 277 หมู่บ้าน หลังฝนทิ้งช่วงติดต่อกันนานกว่า 2 เดือน ส่งผลให้แหล่งน้ำลำคลองหลายสายแห้งขอด ประชาชนขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค ขณะที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดต้องนำรถบรรทุกน้ำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ส่วนที่จังหวัดเชียงรายนายทัศนัยสุธาพจน์ในอำเภอเวียงแก่นได้นำเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบอ่างเก็บน้ำห้วยลึกใหญ่หมู่ที่ 4 ตำบลม่วงยายอำเภอเวียงแก่นซึ่งเป็นแหล่งกักเก็บน้ำขนาดใหญ่และแหล่งน้ำเดียวของอำเภอเวียงแก่นหลังพบว่าปัญหาภัยแล้งปกคลุมจังหวัดเชียงรายเนื่องจากฝนทิ้งช่วงนานกว่า 3 เดือนทำให้อ่างเก็บน้ำขนาดพื้นที่ 60 ไร่ดังกล่าวลดเหลือน้อยกว่าครึ่งอ่างประชาชนได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคด้านกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเข้าเจาะน้ำบาดาลในตำบลคลองน้อยอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อดึงน้ำเข้าช่วยเหลือพื้นที่สวนส้มโอทับทิมสยามหลายร้อยไร่ที่กำลังประสบภัยแล้งขณะที่ข้อมูลกรมทรัพยากรน้ำบาดาลพบว่าในปี 2557 ทางกรมมีโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ขาดแคลนน้ำช่วงฤดูแล้ง 523 ล้านบาท
ค่ะทั้งหมดนี้นะคะประเด็นเด่นๆในวันนี้ของคุยข่าวยามเย็นค่ะเราต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับกล่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียมซันบ็อกซุปเปอร์โกมาล้นจอโทรไปสอบถามรายละเอียดกันได้ที่
ครับ
1781 สำหรับการสนับสนุนข่าวของเราในวันนี้ค่ะ
ครับหมดเวลาแล้วนะครับเราทั้ง
ค่ะ
ค่ะ
3คนและทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ